อันนี้มันรวมสองร้อยยัง นี่โรงงานไฮเทค บางปะอิน ผักบุ้งขึ้นเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
จะเลยแบบ
มีกระท่อมกลางนาด้วยนะ ไม่นอนเฝ้าข้าวตอนข้าวออก
แถวนี้มันมีมาลักเกี่ยวข้าวไหมพี่
มันไม่มีหรอกตอนนี้ แต่ก่อนก็อาจจะมีนะ
เมื่อก่อนแถวบ้านผมมันเคยมีมาลักเกี่ยวข้าว
อากาศดีเลยฝนตก เปียกหมดเลยนะ ไม่กล้ารถมาลงได้ไงเนี่ย ดูรอยรถแทบยังไม่มีเลย
น่าจะสูงขับสี่นะ
ฮะ
ว่ารถน่าจะขับสูงขับสี่
ใช่ต้องเป็นโฟวินอยู่แล้ว ถ้าไม่โฟนี่ลงมานี่ลื่นแผดแผดแผดขึ้นไม่ได้ ฝนตกอย่างนี้ แรงเมื่อคืนหนักนะเนี่ยดินนุ่มเลย
แต่เมื่อวานขับกลับขับได้สามสิบโอ้โหฝน
ตกตรงไหน
อ่าเส้นแถววัดไผ่ลงวัวพี่
อ๋อ
จะนำ อะไรก็ไม่แสนตกค้างคืนเลย
คนหนึ่งเจ้าหนึ่งก็สองร้อยสามร้อยไร่นี่ทำสบายๆนาแถวนี้
นี่นะทำสองสามร้อยได้โอ้โหสบาย
เดินไกลเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ยดอกอันนี้สวยดีว่ะ มันคือดอกอะไร
นี่เป็นของพวกดอกบัวเนี่ยนะพี่ นี่อะไรบัวบัวหลวงเหรอผมไม่แน่ใจ
ดอกอะไรไม่รู้สวยดี มันก็เป็นหญ้าชนิดหนึ่งนั่นแหละ ถ้ามัน ขึ้นอยู่กับ สิ่งที่เราไม่ต้องการมันก็เป็นได้แค่หญ้า
เราก็ต้องถอน
ถ้าปลูกเมื่อไหร่มันถึงจะเป็นของดี บรรยากาศดีเลยสดชื่นเลย ฝนตกอย่างนี้ โหน้ำเต็มเปี้ยเลยคลองบ่อนี้
อันนี้ก็อันนี้ก็บอกเขาเองหรือว่าเป็นบอก
อันนี้มันเป็นนาเช่าเป็นของหลวงบ่อนี่ นาเช่า ที่ทำ โอ้ทีมงาน ติดง่ายจังเลยนะ ยอดเลย นี่นี่ดูดูแกลุกเห็นไหมขนาดแกนั่งเสมอยังลุกได้เลยเลย เออ
นะยังมือ
เออเห็นไหม
ถ้าเป็นผมแล้วหัวทิ่มไปนี่
นั่นไง <laughs> ต้องดูสูตร นี่สายแรงนี่สายแรง <laughs> เนี่ยเนี่ยคอยดูคอยดูสูตรก็ลุก นั่นน่ะเห็นไหม ใกล้เสร็จแล้วเราพี่แบบ เหลือเยอะไหมเนี่ยพี่ ตามทีมงานฉีดพ่นยานี่ของกินเพียบ ของป่าเยอะ
เขาก็สรรหาแล้วมั้ง
เขาก็ วิถีชีวิตไง ต้องหาอยู่หากิน นี่มาฉีดยาด้วยมาหาของกินด้วยไงก็ธรรมดา นี่หนูหนูมาใหม่อีก
บัวเลี้ยงใหม่
ไปใหม่ๆ รับลวงรับลวง หน้าหนึ่งนี่ห่างเท่าไหร่ครับสี่เมตรได้ปะ
อะไร
หน้าสี่เมตรได้ไหมครับ
ที่ไหน
เนี่ยแหละหน้าห่างกันนะ
ได้
ได้ ฉีดกันไปครับ ป้องกันกำจัด ดูโรคดูหนอน โอ้น้ำเต็มบ่อเลย
เฮ้ยเปิดตัวเนี้ย
ลึกเลย ปกติถ้ามันจะมีอีกพักหนึ่งของของมือแมคโคร มันจะเป็นสองสอง step อันนี้คือ step สองเนี่ยเต็ม step แรกลงไปอีก แค่เนี่ยสะดวกขึ้น แค่ตรงไอ้เนี่ยเกาะเนี่ย ถ้าเราไปยืนจากถ้าตอนน้ำแห้งอะนะ มันจะสูงประมาณมิดหัวเราสองทีอะ
โอ้
ตรงเนี้ยก็มิดหัวแล้วเนี่ยแค่ตรงเนี้ยเออ ลึกตรงนี้ลึก เจ็ดแปดเมตรได้อะ
ใครใครจมไปนี่งมอย่างเดียวเลยนะ
<laughs> ตรงเนี้ยตรงกลางเนี่ยมันจะเป็นเกาะ ตอนถ้าถ้าตอนมันแห้งนะมันจะเป็นเกาะ จะโดเยอะอย่างนี้
อ๋อถ้ามีเบ็ดนะมานั่งตี
เนี่ยเขาก็เสร็จงานทีมงานนี่เสร็จงานก็มาตีเบ็ด ปลาสลิดปลาอะไรเยอะ ปลานิลตะเพียน เพียบเลย
กลางร่มสักอันแล้วตกปลา
จะโดรุ่นนี้น่าจะรุ่นเท่าแขนนี่แหละเพราะมันเพิ่งรุ่นออกลูกใหม่
แขนก็ใหญ่อยู่
ตรงนี้จะลึกสุด ตรงเนี้ยจะลึกสุดมาตรงเนี้ย
ไม่ค่อยมีคนมาหา
มันเป็นอยู่เหมือนอยู่ในที่ที่มันเป็นส่วนตัวไงใครเขาจะกล้ามาหา เป็นเราเราจะกล้ามาหาเวลา
อย่างอย่างของผมจะมีแก๊งตกปลาอยู่นะ